ไปมาถ่ายนะ ตกไปใกล้ๆหน้าลูกเลย
อะไรวะ
นู่นน่ะครูจันจูงเตอร์อยู่อ่ะ เออนั่นแหละคนนั้นแหละ
ร้องไห้แล้วเว้ย ไอ้หมูไอ้ตอนไหนร้องไห้เลยที่ร้องไห้แล้ว
<laughs> ตื่นคอปเตอร์ตื่นเวที เออตรงเข้าไป
แม่เลยหาใกล้ๆมันร้อง เนี่ยมันจะแอบเปล่า มัน
แม่ดูดิ
พอไหมอย่างเงี้ย คนเดียวเลยนะ
ดูเด็กคนอื่นบ้างสิดูจีมู
คนเดียวเลย
ถ้าอยู่คนเดียวอ่ะบนเวที
<laughs> จำท่าได้ด้วยนะ
มาใครจะไปคิดนะเนี่ย
มาถ่ายรูปมาอ๋อแล้วคนอื่นไม่ต้องถ่ายนาน
ดูน้อง ไปชวนเพื่อนคุยอีกเพื่อนร้องไห้อยู่
อ๋อเรียกเพื่อนมาเต้นด้วย
เขาให้รางวัลตอนไหนอ่ะ
นี่แหละเดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็ให้
เราเต้นก่อน
โหเก่งมากเลยอ่ะดูยืนดิ เดี๋ยวนาตุ๊กเอาของให้น้องนาตุ๊กเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เขาเห็นเพื่อนได้เนี่ย มองหาอยู่
เร็ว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 
ขอบคุณครับ ตุ๊กเดี๋ยวตุ๊กต้องเอาออกไว้ก่อนเดี๋ยวเขาไปรับเด็กแล้วมัน
เตอร์
ตุ๊กต้องเอาไม้ออก
ยิ้มหวานก่อน
สนุกใหญ่เลยอ่ะ
ไม่ไปกลัวเลยนะ
ตุ๊กบอกว่าปิ๊ปเปอร์จะร้องไหมเนี่ยนู่นตุ๊กต้องระวังไม้นะเดี๋ยวไม้มัน ไปเราไปนั่งที่เดิมลูก สนุก เรามาดูเขาเตอร์ตรงนี้ น้องได้